ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องโชคชะตาพยากรณ์นะคะ คลิปในวันนี้ มาดูกันค่ะว่าครูครูบาอาจารย์อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้ การอ่านไพ่นะคะเป็นการอ่านไพ่แบบภาพรวม อาจไม่ตรง หรือตรงกับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะคะขอให้เพื่อนๆรับชมเพื่อความเพลิดเพลินรับชมเพื่อความบันเทิงนะคะสิ่งไหนดีก็น้อมรับเอาไว้สิ่งไหนไม่ดีก็ไม่ต้องไปใส่ใจนะคะก่อนอื่น ขอเช็คพลังงานตัวตนของเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะคะ ไพ่ห้าใบนะคะ กำลัง แบก อะไรอยู่หรือเปล่า ไม่ตก ขยับไพ่แป๊บนึง สำหรับไพ่ใบที่หนึ่งนะคะใบที่หนึ่งไพ่สิบไม้ Ten of Wands ไพ่ไม้ อ่าเป็นตัวแทนของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุไฟเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองใจร้อนกล้าหาญเด็ดเดี่ยวกล้าตัดสินใจมีความเป็นผู้นำ ส่วนไพ่สิบไม้นี้นะคะ ตอนนี้ความคิด การที่เพื่อนๆกำลังแบกภาระความหนัก แบกภาระทางจิตใจที่หนักมากๆ มีความมีการใช้อาจจะเป็นความคิด ที่หนัก อึ้ง ทำให้เพื่อนๆ ยังคงมีสิ่งที่ อยู่ในจิตใจนั้น เหมือนกับ คิดหนักคิดเยอะแบกภาระ แต่เพื่อนๆก็ยังคงเดินหน้า ต่อไป ตามเป้าหมายที่เพื่อนๆได้วางไว้ได้ ส่วนไพ่ใบที่สอง ไพ่ Nine of Pentacles Nine of Pentacles หมายถึงไพ่เก้าเหรียญนะคะ ไพ่เหรียญจะเป็นตัวแทนของคนธาตุดินธาตุดินได้แก่ คนที่เกิดในราศี มังกรพฤษภแล้วก็กัน ไพ่เก้าเหรียญ ก็สิ่งที่เพื่อนๆได้แบกภาระ มานั้น ตอนนี้เพื่อนๆ เดินหน้า ไปยังเป้าหมายนั้นได้ ซึ่งมันจะทำให้เพื่อนๆนั้น เกิดความอุดมสมบูรณ์ทางด้านการเงิน ทางด้านทรัพย์สินเงินทอง ก็คือไพ่เก้าเหรียญนะคะ ส่วนไพ่ใบที่สาม Knight of Swords อัศวิน ไพ่ อันนี้ก็เป็นไพ่ดาบ ไพ่ดาบ ไพ่ดาบก็เป็นตัวแทนของคนธาตุลมนะคะ ธาตุลมเมถุนตุลกุม ธาตุลมก็จะเป็นคนที่เหตุมีเหตุผล พูดโน้มน้าวคนอื่น ให้เชื่อง่ายนะคะ ไพ่ อัศวินถือดาบ อัศวินดาบก็เป็นคน คือการตัดสินใจ ของเพื่อนๆ ว่าจะทำยังไง จะเอายังไงต่อไป พร้อมลุยพร้อมสู้ ไปข้างหน้า เพื่อ ผลลัพธ์เพื่อไปสู่เป้าหมายนะคะ Eight of Cups ไพ่หนึ่งถ้วย จะมีการเริ่มต้น อะไรใหม่ๆ มีการ มีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆเกิดขึ้น ซึ่งมันจะนำมา ให้เพื่อนๆเหมือนกับ ราชินี ถือไม้ราชินีนั่งแท่น อันนี้คือตัวตนของเพื่อนๆนะคะ ต่อไป มาดู สิ่ง ครูครูบาอาจารย์อยากจะบอกอะไร กับเพื่อนๆที่มารับชมคลิปในวันนี้นะคะ ขอไพ่ ครูครูบาอาจารย์ อยากบอกอะไร กับเพื่อนๆในวันนี้สิบใบนะคะ ขอสิบใบเลยเนาะ ต่อไปไพ่ Queen of Swords ไพ่หกไม้ สี่ถ้วย The Hangman สิบดาบก็มา แปดไม้ก็มา เก้าไม้ก็มา King of Cups หกดาบ ใช่ไหมสี่ดาบ Page of Cups อืม ต่อไปมาดูความหมาย ว่าครูครูบาอาจารย์อยากบอกอะไรกับเพื่อนๆในวันนี้นะคะ ครูครูบาอาจารย์อยากบอกอะไร ไพ่ใบที่หนึ่ง Queen of Swords คือ ไพ่ ราชินีถือดาบ ราชินีถือดาบ ไพ่ดาบเป็นตัวแทน ของคน ธาตุลม มิถุนตุลกุม ก็ คนธาตุลมก็จะเป็นคนมีเหตุผลนะคะ เป็น คนที่ไม่ค่อยเชื่อคนง่าย ไม่ค่อยมีความอดทน แต่สามารถโน้มน้าวคนอื่นให้เชื่อ ง่าย เป็นคนพูดเก่ง ก็ราชินีถือดาบ ราชินีถือดาบก็จะเป็น ผู้หญิงที่เก่ง นั่งอยู่บนบัลลังก์ เป็นคนทำ ถ้าเปรียบเทียบก็เป็นคนทำงานเก่งนะคะ เป็นผู้หญิงเก่ง ผู้หญิงเก่ง สามารถ เป็นผู้นำ ได้ มีใช้ความคิด มี เหตุผล แต่ว่าถ้าเป็น ไพ่ ในที่นี้ เป็นคน เป็นของคนธาตุลมนะ ขอโทษที Queen of Swords เป็นของคนธาตุลม เป็นคนเก่ง เป็นผู้หญิงเก่ง สามารถ มีความคิดเป็นผู้นำ มีใช้เหตุผล ใช้ความคิดในการแก้ไขปัญหาได้นั่งแท่นเหมือนพาราเหมือนราชราชินีนะคะ ต่อไปไพ่ ใบต่อมาก็คือไพ่หกไม้ ไพ่หกไม้ก็คือ Six of Wands สิ่งที่เพื่อนๆได้ทำมา เนิ่นนาน ที่เพื่อนๆได้กระทำมาเป็นประจำ ทำมาเนิ่นนานนั้น ตอนนี้ มัน ได้รับชัยชนะ หรือมันจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ ไพ่สี่ถ้วย ไพ่สี่ถ้วย ให้เพื่อนๆ อืม สิ่งที่อาจจะเป็นเพื่อนๆกำลังจะได้รับ อะไรบางสิ่งบางอย่าง เป็นของเก่าของเดิม จากครูครูบาอาจารย์ก็ได้นะคะ หรืออาจมีอีกความหมายหนึ่งก็ ให้เพื่อนเคลียร์ ให้เพื่อนเคลียร์สภาวะความเบื่อหน่าย ความท้อแท้ความกังวล ให้เพื่อนๆกลับเข้ามาอยู่ภายใน ตัวเองนะคะ นั่นก็คือ The Hangman The Hangman คือการกลับเข้ามาอยู่กับตัวเอง หรือการทำสมาธิ ในเรื่องอสูรไพ่สิบดาบ สิบดาบก็คือเรื่อง ที่มันทำให้เพื่อนๆวิตกกังวลเกิดความเครียดความกังวลความเบื่อหน่ายความท้อแท้ความสิ้นหวังทั้งหมดทั้งมวลนั้น ตอนนี้มันจบ มันจบลงแล้วนะคะ โดยที่มันจะจบแบบ กระทันหัน คือไพ่ Eight of Wands นะคะไพ่แปดไม้ เหตุการณ์ที่ทำให้เพื่อนๆ ท้อแท้สิ้นหวัง หรือเกิดความเครียดความวิตกกังวลต่างๆนั้นมันจะจบจบแบบกระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัว และ เก้าไม้ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเจออะไรมา จนทำให้เกิด ความท้อแท้ความสิ้นหวังเป็นสิบดาบนะคะ ตอนนี้ เพื่อนๆเจอมาเยอะ ผ่านประสบการณ์ มามากมายโชคโชนสิบดาบก็เจอมาแล้วแปดไม้เก้าไม้ก็เจอมาแล้วมันคือประสบการณ์ซึ่งประสบการณ์ที่เพื่อนๆเจอมานั้น มันทำให้เพื่อนๆเกิด การแก้ปัญหา ได้ดีแก้ปัญหาได้สามารถเอาชนะ ปัญหาต่างๆนั้นได้เพราะประสบการณ์เยอะนั่นเองนะคะ เหมือนกับ King of Cups ราชาถือถ้วย ก็คือ ราชาที่นั่งถือถ้วย บนบัลลังก์ ใช้ความ เป็น สามารถควบคุมอารมณ์ควบคุมความรู้สึก หรือยอมรับ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวเองโดยไม่รังเกียจไม่เกิดความท้อแท้ไม่เกิดความเบื่อหน่าย สามารถ ใช้ อารมณ์ สามารถควบคุมอารมณ์สามารถควบคุมความรู้สึก พร้อมเผชิญ และ กลับมาอยู่ กับตัวตนภายใน นั่นคือไพ่สี่ดาบนะคะ กลับมาอยู่กับตัวเองกลับมาอยู่กับตัวตนภายในของตัวเองนั่นก็คือการทำสมาธิ และตอนนี้ก็กำลัง รอผลลัพธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น ว่าเฝ้ารอผลลัพธ์ว่าผลลัพธ์นั้นมันจะเป็นอย่างไรต่อไปจะมีการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้น ยังไง การเปลี่ยนแปลงจะเริ่มต้นใหม่ๆนั้น มันกำลังจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆในต่อ ต่อไปอีกข้างหน้า นะคะสิ่งที่ครูครูบาอาจารย์จะบอกในวันนี้ ก็ คือ สิ่งที่ เพื่อนๆ มีความกังวล มีความท้อแท้ เกิดความเครียด ความไม่สบายใจ ต่างๆ ทั้งหลายมันจะจบลง เพื่อนๆกำลังจะได้รับ ของเก่าของเดิม จาก ครูครูบาอาจารย์ เพื่อที่ ให้เพื่อนๆนั้นกลับเข้ามาอยู่ กับตัวเองนะ นั่นคือการทำสมาธิ ให้เพื่อนๆปล่อยวาง ความท้อแท้ ความเบื่อหน่าย ความ ความสิ้นหวัง และรอดูผลลัพธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปนะคะ นี่คือสิ่งที่ครูครูบาอาจารย์อยากจะบอกกับเพื่อนๆในวันนี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมช่องโชคชะตาพยากรณ์ในวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารัก พบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีค่ะ